สวัสดีครับบันทึกลับสามก๊กนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มอัญเชิญผนึกเทพนะ ก็เหลืออีกแค่16นาทีตอนแรกก็ว่าจะไม่สุ่มแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่าลองหน่อยก็ได้นะ ก็ออกกันเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวจะลองสัก30ป้ายนะ โอเค มาลุยกันดูนะว่า จะออกไหม แค่นี้นะจะออกหรือเปล่านะปั๊บ เอ้ย ได้เศษมานิดหน่อยโอ้ย ไม่ได้นะ ปั๊บ โอ้ยรอบนี้ได้เยอะอยู่เนาะ อ่ะมาดูนี้ได้กี่เศษนะอ่ะได้22เศษเนาะ ทั้งหมด30ป้ายนะ22เศษ มาดูตัวนี้บ้างนะตัวนี้ก็30เหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวหมดเวลานะ ฟึบ พับ ก็เศษมันก็ได้พอประมาณเนาะการันตี2เศษนะ พับ เฮ้ยไม่มีชื่อขึ้นมั่งเลยเหรอแบบนี้นะ30ป้ายตัวนี้ได้18เศษได้น้อยกว่าอีกนะได้น้อยกว่าตั้ง4เศษเลยอะนะตัวถัดไปกันนะ อ่ะ ลุยอีก30ป้าย ตัวแม่ทัพ โฮโจนี่ไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่เนาะสำหรับตัวแม่ทัพมิติตัวนี้ ครับ โอ้ตัวสุดท้ายมา ไม่มานะ ก็ตัวนี้ได้ทั้งหมด22ได้เท่ากับตัวแรกเลยนะ อ่ะตัวไก่ตัวสุดท้ายนะ มาตัวสุดท้ายนะ ก็ตัวนี้ เหลือ40วิ <laughs> ทันไหมเนี่ย อ่ะมา30วิ อ่ะจบเรียบร้อยนะไม่ได้อะไรเนาะ เหลือ20วิ อ่ะสำหรับ อันนี้ก็ไม่มีดวงนะไม่มีตัวไหนได้เลยเนาะ ก็ อ่ะไว้ลุ้นใหม่ตู้หน้านะก็ไม่รู้ว่าจะวนเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะนานแค่ไหนถึงจะวนเข้ามานะครับอ่ะหมดแล้วทั้งหมด90ป้ายนะ3ตัวเรียบร้อยนะก็ได้มา <laughs> สูงสุดคือ22ป้าย อีกตัวหนึ่งได้18ป้ายก็ถือว่าน้อยเลยนะ เรียบร้อยนะ ไม่มีดวงนะไม่มี ID ไหนได้เลย จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าห่อของเนี่ยมีของใกล้หมดอายุนะก่อนกดป้ายโฮโจนะครับพอหลังจากป้ายกดป้ายโฮโจแล้วเนี่ย ของใกล้หมดอายุมันจะหายไปนะ ผมก็ว่าอยู่ผมว่าอยู่ผมหาไม่เจอนะว่าของชิ้นไหนมันหมดอายุนะ ที่แท้แล้วมันเป็นของป้ายโฮโจนะ ซึ่งผมว่าผมดูแล้วนะ ว่ามันไม่มีวันหมดอายุนะครับ ไม่มีวันบอกวันหมดอายุเนาะอย่างป้ายทองเนี่ย ก็ไม่มีบอกว่ามันหมดอายุ ป้ายลุงก็ไม่มีบอกวันหมดอายุ ป้ายโฮโจเอง ผมว่าผมดูแล้วนะ มันก็ไม่มีวันหมดอายุนะ แต่มันหมดอายุนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กดตู้ป้ายโฮโจเนี่ย ป้ายมันจะหายไปนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่เก็บไว้ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่าเสียไปเลยนะครับ เพราะงั้นตู้โฮโจเนี่ยถ้าไม่เติมเนี่ยโอกาสได้น้อยมากๆเลยเนาะ เพราะว่าป้ายมันให้กดเท่าไหร่ ให้กด 100 ถึงจะได้ 45 เศษ ซึ่งกด 100 ป้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครบ 100 เศษนะ 130 เศษเลยนะ ป้ายนี้ก็แปลกๆนะ แต่ก็ถือว่าผมดวงดีนะ ได้ตัดสินใจได้กดไปนะ แต่จะมีมาอีกได้ไหม เมื่อไหร่จะเข้ามาอีกนะ ก็ต้องรอดูต่อไป แต่ว่าที่แน่ๆป้ายมันดองไม่ได้นะครับสำหรับตัวโฮโจอุจิยาสึนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ